หยุดนี่คือการปล้น พวกมึงหยิบกระเป๋าและโทรศัพท์ขึ้นมาวางบนโต๊ะเดี๋ยวนี้ รู้แล้วดิ อย่าตุกติกนะเว้ย มึงด้วย
ค่ะ อย่ายิงเลยนะคะฉันมีลูกน้อย
งั้นมึงไม่ต้อง แต่มึงปิดเครื่องเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มึงด้วยแก เร็วดิ
เร็วๆสิลุงเดี๋ยวมันก็ยิงเอาหรอก
มือถืออยู่ไหน
เร็วสิลุง
ใจเย็นๆดิ จะรีบไปไหนวะฮะ
หน้าอะไร ส่งมาให้กูอยู่นี้
ขอโทษนายหนุ่ม กระเป๋าใบนี้เนี่ยฉันให้แกไม่ได้จริงๆว่ะ
กูบอกว่าส่งมาให้กูไง
ลุงส่งให้เขาไปเถอะลูกฉันตื่นแล้วเนี่ย
กูจะนับ1 ถึง 3นะ มึงก็คงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น และกูไม่ได้ขู่ด้วย 1 2
3ยิงดิ ยิง นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีคนกล้าเอาปืนมาจ่อหัวแบบนี้ อย่าบอกอะไรให้ในหนุ่ม กระเป๋าใบนั้นน่ะมีค่ายิ่งกว่าชีวิตมึงอีก มึงก็ได้โทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์กูไปแล้วอ่ะก็พอแล้วดิ น่าสมเพชว่ะ ขนาดปืนยังเป็นปืนอัดลมโง่ๆเลย มันต้องกระบอกนี้มันจะของจริง
เฮ้ย มันหลอกกันได้นะไอ้ระยำ
พอได้แล้ว เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
จัดการเลยครับลุง
อยากยิงมันมากใช่ไหม งั้นใช่ให้ยืม
อย่างมึงอ่ะต้องเจอกูนี่
มานี่ การจะฆ่าคนเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ ใจมันต้องถึง ไอ้โจรกระจอกเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง ฝากดูแลกระเป๋าด้วยเดี๋ยวฉันกลับมาเอา อ๋อ แล้วอย่าไปเปิดมันเล่นแหละ ฉันจำหน้าได้หมดนะ ตามฉันมา
ไม่ ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
ชอบให้ใช้กำลังใช่ไหมฮะมานี่
ไม่พี่ พี่ปล่อยผมพี่
นี่
อย่านะครับอย่ายิงผมเลย
นายณัฐพงษ์ใจปลาซิว อายุ 25 ปี อยู่ถนนเจริญเมืองจังหวัดเชียงใหม่ กำนันเลศ แกเป็นอะไรกับกำนันเลศ
พ่อเลี้ยงครับ แต่เราแยกกันอยู่ตั้งแต่2 ปีก่อนแล้วครับ
ทำไมมันบังเอิญอย่างนี้เนี่ยฮะ แกรู้ไหม ว่าในกระเป๋านั้นมีอะไร หัวของกำนันเลศนี่ ฉันได้รับคำสั่งมา ให้มากำจัดคนที่ชอบเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน ฉันคิดไว้นะ ว่างานเนี้ยจะเป็นงานสุดท้าย ก่อนที่ฉันจะเกษียณอายุ แล้วไปใช้ชีวิตอย่างสงบในบั้นปลายชีวิต
พ่อเลย
นี่แฟนแกเหรอ หน้าตาสวยดีนี่
พิมพ์ อย่ายุ่งอะไรกับแฟนผมนะครับ
ฉันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายจะบอก ข่าวร้ายคือ แกจะไม่ได้เห็นหน้าแฟนแกอีกต่อไป ส่วนข่าวดีก็คือ แกจะได้ไปเจอหน้าพ่อเลี้ยงแก
พี่ ผมขอร้องนะครับ ผมจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วปล่อยผมไปเถอะพิมพ์อยู่ไม่ได้แน่อะถ้าไม่มีผมอะ
หุบปาก ฉันจะนับ เหมือนที่แกนับใส่ฉัน ในร้านไง 1 2 3
ป๊อป พิมเหนื่อยแล้วล่ะ พิมไม่ไหวแล้วอ่ะ พิมเจ็บไปหมด
พิมพ์ อดทนอีกหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะพาคุณเนี่ยไปทำคีโม
พิมทนต่อไปไม่ไหวแล้วป๊อป ไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายอีก ครั้งก่อนอะ พิมรู้ว่า มันเป็นเงินก้อนสุดท้าย
คุณจำพ่อเลี้ยงผมได้ไหม ผมจะไปหาแก คุณรอผมอีกหน่อยนะ
ป๊อป ป๊อป
ตอนนี้ นายณัฐพงษ์ใจปาซิว ลูกกำนันเล่ได้จากไปแล้ว เหลือแต่นายณัฐพงษ์ที่มีเมียป่วยเป็นมะเร็ง นายอยากได้ชีวิตใหม่ไหม
อยากครับ
ดี หน้าตานายตอนนี้เนี่ย ดูมีความสุขดีกว่าเมื่อก่อนนะ ฉันหวังว่านายจะเป็นคนใหม่ เป็นคนดีของสังคม แล้วในวันไหนที่นายท้อแท้กับชีวิตเนี่ย ก็ให้คิดซะว่าดีกว่าโดนยิง
นั่นใครอ่ะพี่ป๊อป เหมือนจะรู้จักพี่เลยนะ
เขาน่าจะเป็นซานตาคลอสละมั้ง
จะบ้าเหรอ